ก็จะเน้นผัก โอเครีบจ้า นี่คือผัดไทยร้อยล้านนะคะเป็นผัดไทย เป็นซอส แวบนี่เยอะเลยนะคะ เทียมหมดเลยกระเทียมนี่เป็นกระเทียมที่ปั่นเองจากที่อื่นนะคะนี่เราก็ใส่ผักไปนะคะใส่สองหยด แค่นี้แหละเกลือเท่านั้นนะคะน้ำตาลหนึ่งช้อนนะคะ เกลือคือแกงกะหรี่เราจะเราถนัดผัดมากเลยค่ะ ที่ผักอีกอยู่ดี สารพัดผักเลยก็จะใส่ข้าว ตามด้วยก่อนพอนะคะก็ตามด้วยน้ำตาลหนึ่งช้อนเกลือสักหน่อยนึงก็ทาพอค่ะ หลังจากนั้นก็คน อร่อยมากเลยนะคะ วันนี้ค่ะอันนี้ปรุงก็เกลือ